เอาละครับทุกคนในที่สุดนะครับเราจะได้มาสุ่มกาชาในตู้ที่เรียกได้ว่า คือผมเพชรแทบจะไม่พร้อมที่สุดและเป็นตัวที่ผมอยากได้ที่สุดในปีนี้เลยนะครับตั้งแต่มีตัวละครโผล่มานะครับก็แน่นอนว่านี่คือซูเปอร์ไซย่าสี่โกคูร่างโตนั่นเองนะครับทุกคนไม่มีร่างเด็กไม่ต้องมาร่างสามไปสี่อะไรทั้งสิ้นนะครับ ไปสี่เลยนะครับทุกคนก็นี่คือแนวเขาเรียกอะไรวิถีใหม่ของ DBL ไปแล้วนะครับทุกคนจุดนี้เราก็คงจะต้องปรับตัวแล้วแหละทุกคนนะว่าการออกตัวละครของเขาเนี่ยมันก็จะแบบโหคงจะแบบคาดเดาอะไรไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับไดมะเนี่ยนะฮะอ่ะเราไปดูตัวละครในตู้กันนะครับว่าน่าสนใจแค่ไหนนะครับก็แน่นอนที่สุดว่าตัวละครนี้นะครับอย่างซูเปอร์ไซย่าสี่โกคูเนี่ยนะครับเก่ง มากๆโดยไม่ต้องสืบเลยนะครับทุกคนเป็นตัวละครที่ คือแบบ ออกแบบมาผมอ่าน skill เมื่อคืนผมงงเลยนะครับว่า <laughs> นี่คือตัวละคร LF จริงเหรอนะครับนึกว่า Ultra ซะอีกนะฮะคือเวอร์มากๆเดี๋ยวผมขอดู stat เต็มๆก่อนนะครับที่สิบสี่ดาวนี่คือโอเค stat คือจะเด่นไปถึงทาง strike attack อย่างสูงเลยนะครับทุกคน defense เนี่ยไม่ค่อยเยอะมากเลยนะฮะก็แต่นี่คือตัวละครที่บอกเลยนะครับทุกคนว่าคือ ออกแบบมาได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับตัวนี้เก่งแบบไม่ต้องสืบนะครับแล้วก็มี indestructible นะครับทุกคนก็คือเอฟเฟกต์ตายแล้วมีโล่นะครับอันนี้ก็จะได้ต่อเมื่อมีไดมะล้วนเท่านั้นนะครับเป็นตัวระยะประชิดจริงด้วยนะครับโอเคตัวต่อไปก็จะเป็น Ultimate Gohan นะครับวนกลับมาแล้วนะครับ Ultimate Gohan เนี่ยถามว่าจุดนี้ยังดีอยู่ไหมคือก็ผมก็ยังเห็นนานๆทีก็ยังมีคนเอามาใช้บ้างแหละทุกคนแต่ประเด็นคือเนื่องจากว่าตัวสีเหลืองมันเยอะนะครับ ตัวอย่าง Ultimate Gohan ก็จะค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับแต่ถามว่ายังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่ไหมมันก็สไตล์โกฮังแหละทุกคนคือมันพร้อมที่จะผุดเข้ามาใน meta ได้ตลอดนะครับถ้าตัวสีเหลืองหายไปนะครับนี่ก็คือตัวละครที่ยังดีอยู่มากนะฮะต่อไปก็จะเป็นคู่อ่าซูเปอร์เบจิโต้นะครับตัวละครนี้ก็ตอนนี้อยู่ใน feature boost อยู่นะครับทุกคนผมก็ทำคลิป showcase ไปบอกเลยว่าความสามารถก็ยังดีมากๆนะครับทุกคนถามว่าถ้าจะมีจุดด้อยตรงไหนก็คือ ตรง Rising Rush เนี่ยไอ้ที่ว่าการันตีก็จริงแต่ทุกวันนี้ทุกคนมันมีตัว cancel buff เยอะแยะไปหมดแล้วนะครับมันก็เลยไม่การันตี kill สักเท่าไหร่แล้วนะครับก็จุดเด่นตรงจุดนี้ก็คือเป็นเรื่อง damage และเป็นตัวสีฟ้าแหละนะครับทุกคนเรื่องการแท้งเนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับแล้วก็แต่ก็ยังเป็นตัวละครที่ดีมากๆแหละนะครับต่อมาก็จะเป็นคู่นี้นะฮะที่ผมอยากได้มากนะครับทุกคนคือผมคิดว่าการที่ตัวละครเนี้ยมาโผล่ในเรื่องของตู้แล้วเนี่ยนะครับทุกคนอาจจะมีสิทธิ์ว่าตัวละครนี้จะได้เซนไคในเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับคือก็อาจจะ อาจจะมีการผลักดัน จี ที กลับมาหรือเปล่านะครับทุกคนแบบซุปเปอร์ไซย่าสี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นแท็กซุปเปอร์ไซย่าสี่ก็ใครจะไปรู้เหมือนกันนะครับทุกคนก็น่าสนใจมากนะฮะก็คู่นี้ก็รอเซนไคเท่านั้นนะครับลงสนามจริงอะคงไม่ได้นะครับซุปเปอร์ไซย่าสี่โกคูตัวนี้ก็เป็นตัว buff เซนไคที่ดีอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับทุกคน แล้วก็โกคูนี้ตัว buff เซนไคที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ เพิ่งได้ equipment เฉพาะตัวไปนะครับทุกคนแต่ถามว่าคือดีไหมมันก็โอเคแหละนะครับทุกคนแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นกับแบบ จุดที่เขาออกมาจุดที่เขาได้เซนไคแล้วแหละนะครับทุกคน ส่วนมาจินดูเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้ดูความสามารถแต่ก็คือรู้สึกว่าจะมีเรื่องของอ่า endurance ด้วยนะครับผมเห็นอยู่แบบๆนะก็ เป็นตัวระยะไกลที่มี endurance นะฮะก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะเป็นตัวออกมาประเภทไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะสำหรับมาจินดูนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมไปเช็คเรื่องตัว sparking นิดนึงว่ามัน มีถึงไหนนะครับทุกคน โอเคมี มาจินบู เพียวอีวิลนะครับทุกคนแล้วก็เป็นพวก จี ที อาร์ จี ที พังปังทั้งกิโลนะครับก็ Sparking ก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับแต่ก็โอเคอยู่นะครับโอเคก็เป้าหมายของเรามีแค่อย่างเดียวเท่านั้นทุกคนคือซูเปอร์ไซย่าสี่โกคูนะครับจุดนี้คือถึงแม้จะเพชรจะไม่พร้อมทุกคนแต่ผมก็จะเปิดจนกว่าตู้จะไปเลยนะบอกเลยนะฮะตู้เนี่ยอยู่ยาวมากนะครับทุกคนจะเห็นว่าอยู่ไปจนถึงเดือนห้าเลยโอเค เดี๋ยวนะนี่มันกี่เดือนเนี่ยโอเคสองเดือนเกือบสองเดือนเต็มๆนะครับทุกคนก็ คือผมไม่แน่ใจว่าเรื่องของคูณสองอ่า C Power เนี่ยมันจะไปเมื่อไหร่นะทุกคนนะแต่คือประเด็นคือตู้อยู่ยาวมากนะครับใครที่อยากได้ตัวนี้ก็ คือประเด็นนี้คือน่าจะไปจบตอนช่วงที่ Anniversary มาเลยทุกคนอ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันแล้วครับทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไป ฟ้าแดงสาม pot ครับทุกคน เราจะดวงดีกับซุปเปอร์ไซย่าสี่ถูกไหมทุกคนนะฮะ โอ้โดนอัดก่อน <laughs> ก็นะครับเราอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรไปไกลนะฮะจุดนี้ก็เราเตรียมใจไว้เผื่อๆไว้นะฮะทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่ เจ็บปวดนะครับทุกคนนะ จะบอกว่าไอ้ตู้ ยู จี สี่ อ่ะทุกคนตอนที่ออกมาตอนแรกอ่ะผมดวงดีกับตู้นั้นมากๆเลยนะนะครับ ดังนั้นเราจะเก็บดวงจาก ยู จี สี่ มาใส่ตู้นี้สักหน่อยได้ไหมหน้าตาคล้ายๆกันนะฮะ <laughs> โอเคโอเค แมปหิมะห้า pot ทุกคนโบลี่ออกมา โบลี่ออกมาครับทุกคน โอเคมีลุ้นครับมีลุ้นครับมีลุ้นครับบอลเกนกี่ครับทุกคนครับชูมือครับชูมือเลยฮะแล้วก็กดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับขอกำลังใจด้วยนะฮะ ต้องมาต้องมาเท่านั้นครับทุกคน ลุย ไป อีกเค ก็ไม่ต้องลุ้นโบลี่แล้วนะทุกคนแต่บอลเกนกี่ก็ ของดีหรือเปล่าผมปิดปุ่ม skip แล้วกันนะฮะทุกคนเพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์เพื่อความลุ้นนะฮะทุกคน อันนี้แหละฟุบ โอเค ก็เป็น แอล เอฟ จริงแหละนะทุกคนนะแต่ เลื่อนไปอีกนิดได้ไหมไปตัวหน้าตู้ก่อนได้ไหมนะฮะ ก็ดีแหละนะครับทุกคนซูเปอร์บิโต้จุดนี้ก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ ก็ไม่ต้องสืบเลยว่าถ้าได้มาก็ยังพอมีประโยชน์จริงๆแหละนะทุกคนนะแต่ต้องดาวสูงหน่อยแล้วนะครับ ฟ้าเขียวห้า pot บาร์ด็อกมาเลยดีกว่าไปบาร์ด็อกซูเปอร์ไซย่ามาเลยดีกว่าไปจัดไป ฟึบโอ้โหโดนอัด โอเค ปูฟ้าปกติมากนะฮะ <laughs> โอเคจัดไปทุกคนแอนิเมชันไม่มีอะไรมันอาจจะมีอะไรก็ได้นะฮะทุกคน มาเลยดีกว่า จุดนี้ อันนี้แหละฟึบ โอ้โหโกคูพระเจ้าเหา โกลเด้นฟรีเซอร์เฮ้ย sparking เยอะจัง โอเค มาจินบูอีวิลนะครับ จุดหนึ่งก็คืออารมณ์เหมือนซุปเปอร์ทังจุดนี้แหละนะครับทุกคน เผลอๆผมว่าอีวิลบูมันดูมันดูเดือดกว่าซุปเปอร์ทังจุดนี้ด้วยนะครับเพราะทีมมันดีมากซุปเปอร์ทังมันยังจัดทีมยากใช่ไหมทุกคน โอเคไปต่อกันครับทุกคนเราต้องมีความหวังเสมอนะฮะซุปเปอร์ไซย่าสี่โกคูมารออยู่หน้าประตูแล้วนะฮะ จัดไปเลยดีกว่ามา ฟ้าเขียวห้า pot ขอเด็ดๆโดนๆทานิโทชินะฮะ โอเคบอลเกนกี่อีกแล้วทุกคนครับมาชูมืออีกรอบครับผม <laughs> พอแล้วพอแล้วนะฮะไปลุยเลย อีเค วันนี้ได้บอลเกนกี่สองรอบติดเลยฮะ ไม่ไม่สองรอบติดแต่ว่าสองรอบในคลิปเดียวแหละนะครับอ่ะปิดปุ่ม skip แล้วกัน บอลเกนกินี่มันคือความหมายว่าอะไรจริงๆทุกคน นะ มันก็เป็นแอนิเมชันที่ rare อยู่นะแต่ว่าบางทีมันก็ไม่มีอะไรเลยเอ้ยอันนี้หรือเปล่า ฟึบ <laughs> ปังทั้งกีรูนะฮะ อันนี้เปล่า ฟึบ โอเค ก็คือบอลเกนกิมันก็แค่แค่ก็แค่ว่า คือมันไม่ได้การันตี แอล เอฟ หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แค่แค่ว่ามันแบบโอเคมันดูเป็นแอนิเมชันที่หวือหวานิดนึงใช่ไหมทุกคนแต่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้นบางทีมันแค่ได้ sparking เยอะหรืออะไรเงี้ยใช่ไหม ก็เหมือนรอบนี้ใช่ไหมทุกคนที่ว่า ได้ sparking มาสามตัวนะครับ โอเคไปครับ step ที่หกนะครับก่อนรอบฟรีเนาะก็เราคงได้แค่ rotation แค่สอง rotation นะทุกคนนะแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปคือแน่นอนถ้าผมได้เพชรมาอีกเมื่อไหร่นะครับเราก็จะ แน่นอนต้องลุยต้องลุยต่อเอาให้ได้นะครับทุกคนนี่คือตัวละครที่ผมพลาดไม่ได้จริงๆนะฮะ โอเค ฟ้าแดงห้า pot เนี่ยบอลเกนกี่อีกแล้ว โอเค ส่งพลังมาเลยครับทุกคน ขอให้ได้ซุปเปอร์ไซย่าสี่โกคู แอล เอฟ อยากพากไดมะด้วยนะ <laughs> โอเค มันมีตัวอื่นด้วยนะฮะ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เรื่องการ request โอเค ปิดปุ่ม skip แล้วกันนะทุกคนนะ map ฟ้าแดงเนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะครับ มันอาจจะดีกว่าอันเมื่อกี้หน่อยนะฮะ โอเค อันนี้แหละ ฟึบ โกคูแบล็ก โอเค มันจะมีอะไรมากมามากกว่าโกคูแบล็กไหม อันนี้แหละ ฟึบ โอ้ มาจินดู โอเค โอเค ได้มาจินดูมาแล้วตัวหนึ่งครับผม ก็ คือไดมะเนี่ย ผมเปิดหลายตู้นะทุกคนนะ ไม่ใช่เปิดหลายตู้หรอก เปิดทุกตู้แหละ แต่ประเด็นคือผมได้ได้แต่ตัวข้างตู้เป็นส่วนใหญ่นะทุกคนนะ แต่ตู้นี้มันจะมาหักล้างดวงของผมทั้งหมดแล้วทุกคน เรียกว่าตู้ล้างเกลือจัดมาเลยดีกว่าปะถึงแม้ว่าดวงไดมะของเราตลอดมาจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ตู้นี้จะล้างเกลือให้เราถูกไหมนะฮะ ลุยเลยนะครับ โอเค ผู้จิ๋วเหรอ จิ๋วแหละนะครับ เสมอ เฉยๆเลยนะฮะ โอเค <laughs> ก็ใครที่เปิดตู้นี้ก็ขอให้โชคดีนะครับทุกคนแน่นอนว่าผมคิดว่าหลายๆคนคง คือแบบ เราตั้งใจจะเก็บเพชรไปช่วง anniversary กันใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าตัวนี้มาคือมันพูดยากมากทุกคนที่เราจะบอกโอเค เดี๋ยวผมจะเก็บเพชรต่อแล้วครับพี่อะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมทุกคน ผมว่าคือถ้าไม่ไม่ไม่ใช่ตัวแบบ มันไม่ใช่ตัวที่จะปล่อยผ่านกันง่ายๆเลยใช่ไหม <laughs> แต่ก็ดีที่มันปล่อยห่างจาก anniversary ขนาดนี้นะทุกคนนะ แต่หวังว่าเดือนหน้าคงจะไม่มีอะไรไฮไฮอีกแล้วนะฮะ ต้องการดองเพชรมากนะครับ โอเค ฟ้าเขียวสามพอร์ตแปลงซุปเปอร์ไซย่าทันที ยังไงกันดีทุกคนยังไงกันดี ขอร้องเถอะ ทานิโทชิ ถ้าดูอยู่นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยไม่ใช่ละ <laughs> ขอพรหน่อย ขอพรหน่อย เอาจริงปีนี้เป็นปีที่ผมดวงไม่ค่อยดีเลยนะทุกคนนะ ไอ้ตู้ที่ผมดวงดีก็คือ ไอ ที Goku ที่จุดนี้คือไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> จุดนี้คือหาโอกาสใช้แทบไม่ได้เลยผมอะโอเค ไปต่อครับ คือตัวตัวที่น่ารำคาญที่สุดในจุดนี้ที่ผมรู้สึกว่าอยากได้นะทุกคนนะก็คือโกฮังทังส์นะฮะ แล้วรู้สึกว่าตัวนั้นมันคือมันจะอยู่ใน meta ไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ คือใครจะเอาเอามันลงได้ง่ายๆทุกคน คือตัวสองชีวิตอะตัวสองชีวิตแบบไม่ปกติด้วยเป็นแบบ succession อีกนะฮะ ทำไมแอนิเมชันมันเกลือๆครับทุกคน เดี๋ยวต้องไปใช้เทคนิคนะครับก่อนก่อนก่อนตาต่อไปเนี่ยนะฮะก่อน multi ต่อไปเราจะไปใช้เทคนิคกันสักเล็กน้อยนะครับทุกคน โรงเรียนไสยเวทนะครับทุกคน ฝึกวิชาไสยศาสตร์มาจากจูจุสึไคเซ็นนะฮะทุกคนเราต้องมา ลงคาถาอะไรกันหน่อยนะครับ สูตรที่ผมใช้ตลอดเนี่ยก็จะเป็นสูตรเรื่องกด แอล เอฟ นะทุกคนนะบางคนบอกเอาไปใช้แล้วได้ผลนะครับบางทีผมก็ใช้แล้วได้ผลแต่รอบนี้มันต้องได้ผลนะครับทุกคนไปดู แอล เอฟ กันอีกรอบหนึ่งในเกมนะฮะแน่นอนว่า อะไรใช้ได้อะไรพึ่งพาได้แล้วก็พึ่งพานะครับจุดนี้นะฮะ ก็คิดยังไงกันบ้างนะครับกับไดมะโกคูนะทุกคนซุปเปอร์ไซย่าสี่นะ ผมว่ามันคือออร่าขาวๆเนี่ยคือเท่มากนะครับให้อารมณ์เหมือนแบบ ยู ไอ โกคูเลยนะฮะ แอล เอฟ นี่คือเนี่ยมีมีแบบ กวาดมือนะครับ ฟ้อนลำนะฮะแล้วก็มาชาร์จโอ้โหแบบ เท่เกิน อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือท่ายิงตอนจบเลยปะทุกคนถ้าจำไม่ผิดเนาะใช่ไหม คำไม่ห้าไม่ห้ารอบสุดท้ายนะครับ สำหรับผมมันแบบ art มันดูเหมือนแบบแนวการ์ตูนแบบทำให้ดูโกคูดูดูเหมือนเด็กอะไรเงี้ยตลอดเลยขนาดเป็นตัวผู้ใหญ่ยังเอ๊ะนี่นี่ผู้ใหญ่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช่ไหมทั้งทั้งที่โกคูจริงๆนี่ตัวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะครับโอ้โหดราก้อนบอลมาแล้วทุกคนมา บาด็อกมาแน่ บาด็อกบาด็อกบาด็อกด็อกด็อกไปไหน โอเคภูทองครับมาจัดไป โบลี่นี่ก็ไม่ค่อยเจอนะโอเคซูเปอร์เซียสามหรือเบจิต้ามาช่วย เบจิต้าหัวเหลืองนะครับ จัดไป เรามาช่วยกันปราบโกมานะฮะด้วยซุปเปอร์ไซย่าสี่โกคูยังไงล่ะใช่ไหม จัดมาเลยดีกว่านะ จัดมาเลยดีกว่ามา Come on man ไม่ได้จะ Extreme ล้วนไม่ได้อันนี้แหละฟึบ อืมบูมานะฮะ โอเค โอเคแหละอันนี้แหละฟึบ โอเคอันนี้แหละ อันนี้แหละฟึบ เฮ้ย yes yes มาแล้วทุกคน ตู้ล้างเกลือของจริงนะฮะนี่เลยคือตู้ล้างเกลือของเรานะครับทุกคนก็ yes <laughs> ปีสองพันยี่สิบห้านะครับทุกคนมันจะกลับมาเป็นปีของเราด้วยตัวนี้แหละนะครับทุกคน บอกเลยว่าถ้าได้ตัวนี้คือ เอาจริงๆนะทุกคนนะ คุ้มนะ คุ้มมากๆนะครับทุกคนคือแบบเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ เท่าที่อ่านเนาะก็ แน่นอนว่ามันก็ต้องไปใช้จริงอีกแหละนะฮะแต่ผมพูดได้เลยว่าคือ จากที่ผม อ่าน skill ตัวละครมาหลายๆตัวเนี่ยนะครับผมไม่เคยรู้สึกว่าตัวไหนที่แบบอ่านปุ๊บโอ้โหดูแล้วโกงอะนอกไม่ไม่นับตัว ultra นะทุกคนแน่นอนตัว ultra คือเรารู้อยู่แล้วอะแค่อ่านก็แบบก็รู้แล้วมันโกงใช่ไหมแต่ตัว แอล เอฟ อะมีไม่ค่อยกี่ตัวที่ผมรู้สึกอ่านแล้วแบบโอ้โหนี่คือตัวนี้โหดแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับแต่นี่คือหนึ่งในหนึ่งในตัวนั้นเลยนะครับทุกคน แต่ก็แน่นอนนะครับทุกคนตู้อยู่อีกยาวนะครับใครที่ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียสไปนะครับมีเวลาให้เราฟาร์มเพชรอีกเยอะนะครับแต่ก็พยายามคำนึงถึง anniversary ด้วยนะครับถ้ามันใกล้เกินไปก็เก็บเพชรดีกว่านะครับ โอเค ก็ในจุดนี้ก็เปิดให้ครบไปเลยนะครับทุกคน มาอีกปะเนี่ยฟึบโอเค นั่นแหละนะฮะทุกคนจุดนี้เราก็เหลือแค่ว่า คงต้องไปไล่อัพดาวทุกคนถ้าไม่ได้เพิ่มหรืออะไรจากจุดนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็คงจะไปอ่า เดี๋ยวต้องไปแลกตั๋วด้วยทีหนึ่งด้วยแหละนะครับตั๋วไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าพอกี่ทีนะครับ ก็สบายใจแล้วนะทุกคนนะคือ อยากได้มากจริงนะครับสำหรับตัวนี้เนาะแต่ที่น่ากลัวกว่าคืออะไรทุกคนคือผมกลัวว่าแคมเปญเดือนหน้าเนี่ยมันจะเป็นของพี่คนนี้แหละนะครับจีเลนเนี่ย Universe Left อะทุกคนมันอาจจะมีสิทธิ์กลับมานะครับ มีสิทธิ์กลับมาค่อนข้างสูงเลยแหละเพราะมันต้องเริ่มปูทางไป Anniversary แล้วนะครับไม่งั้นคือถ้า เอ็ม ยู ไอ Goku มาจะไม่มีเพื่อนร่วมทีมเอานะครับถึงแม้ว่าจะไปเล่นทรง Family หรืออะไรได้ก็ตามนะครับทุกคน แต่มันควรจะต้องมีแบบทีม Universe Left ให้เล่นด้วยนะครับนี่ไงจักรวาลมาเลยนะฮะ โอเคขออีกสักตัวจะเป็นอะไรไปใช่ไหม จัดมาเลยหกดาวนี้จะได้สบายๆหน่อยนะฮะ showcase โอเคภูธรรมดาเลยนะครับจัดไป ว่าแต่โบลี่นี่ก็ไม่โผล่หัวมาเลยนะทุกคนนะ จากใจไอ้ผมได้ผมได้ซูเปอร์ไซย่าสี่จากแอนิเมชันอะไรนะทุกคน จำไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวต้องไปย้อนดูเอานะครับ แต่คือแบบ ไม่ได้มีอะไรพิเศษปะไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดที่รู้สึกว่าแบบโอ้ยอันนี้ต้องได้แน่เลยอะไรเงี้ยนะฮะ โอเครอบฟรีก็ ของแถมก็ประมาณนี้ใช่ไหมนะฮะทุกคน มีใครเคยดวงดีกับรอบฟรีบ้างทุกคนนะครับรอบฟรีเนี่ยผมค่อนข้างจะไปทางเกลือซะส่วนใหญ่เลยทุกคนเดี๋ยวผมขอดูเหรียญก่อนนะฮะ มีอยู่เก้าเหรียญโอเคงั้นเดี๋ยวผมเปิดอีกทีนึงแล้วผมเปิดแลกตั๋วอีกสองใบนะครับทุกคนเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเครอบห้าร้อยเพชรเนี่ยแหละนะฮะ จัดไปเลยดีกว่ามา จัดไปเลยดีกว่า เดี๋ยวรอบนี้ลองใช้สูตรพิเศษนิดนึงนะครับไหนๆมันก็ห้าร้อยเพชรเท่านั้นนะครับทุกคนคือบนสุดไปล่างสุดนะครับล่างสุดไปกดปุ่ม skip โอเค มา มันต้องมานะครับทุกคนอันนี้แหละนี่แหละนี่แหละฟึบ <laughs> ซุปเปอร์ไซย่าสามโกคูนะฮะ เฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละมาเลยมามามา โอเค โอ้อ้าวเฮ้ยทำไมมัน Fake Out เยอะจังวะเนี่ย ปัง ปังผมสิบสี่ดาวไปแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราไปแลกตั๋วกันนะครับทุกคน แน่นอนว่า น่าจะแลกได้สองใบนะครับทุกคนคือผมคง คืออันนี้มันมันมีมันจะมีเซลล์ลดหนึ่งใบก็จริงนะครับแต่เราคือต้องเปิดอีกเยอะเลยนะฮะก็ถือว่าให้จบคลิปนี้ไปแล้วกันนะครับทุกคน จบคลิปนี้ที่ตั๋วนะครับทุกคนตั๋วจะ ประทานพรเราอีกสักตัวได้หรือไม่ ทุกคน ตั๋วเราจะประทานพรใช่ไหม ตอนนี้ โทชิกับทานี้คงนั่งดูอยู่คงกำหมัดแล้วอุ้ยดวงดีได้ไงวะ <laughs> อุตส่าห์อุตส่าห์ล็อกเบอร์ไว้แล้วอะไรเงี้ยอุตส่าห์ล็อก ไอ ดี ไว้แล้วนะฮะ โอเคจัดไปภูทองครับทุกคนมีลุ้นมากนะผมเอ๊ะไม่ต้องปิดปุ่ม skip แล้วดิเพราะว่าได้มาแล้วเนาะ โอเคแพ้ เบจิต้า เบจิต้าหัวเหลืองอ๋อเออใช่อันที่ผมได้คืออันที่เป็นเบจิต้าหัวเหลืองเนาะ เบจิต้าหัวเหลืองมาช่วยกับโกคูใช่ไหมโอเค มาเลยดีกว่าฟึบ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  <laughs> มาจากไหนวะเนี่ย มาจากไหนวะเนี่ยโอเคไปครับตั๋วใบสุดท้ายนะครับทุกคน Come on man โอ้โห ฟ้าเขียวหนึ่งพอตนะทุกคน เราเห็นแบบนี้แล้วเราใจชื้นขึ้นมาเลยนะครับอ่าโดนอัดอีกอืม โอเคภูไม่ใหญ่ไม่เล็ก <laughs> ภูกลางๆนะฮะทุกคน เบจิต้าอีกไหมเนี่ย ไม่มีเบจิต้าแล้วนะฮะทุกคน Fake Out ด้วยฟึบเหอะฟึบฟึบ โคโนคุสกะจ้ะเบจิต้าจ้ะ จ้ะก็ตามนั้นนะทุกคนนะถือว่า W นะสำหรับผมนะครับทุกคนได้ตัวเดียวก็ยังดีนะครับทุกคนคือ คือเกมนี้มันตัวเดียวมันโอเคแหละทุกคนคืออย่างน้อยเราก็ไปไล่ไปไล่อัพดาวอ่ะนะนะฮะคือแน่นอนว่ามันไม่ใช่ว่ามันเอาไปใช้ พี วี พี ด้วยสามดาวแล้วมันจะเก่งมากมายอะไรขนาดนั้นหรอกทุกคนแต่คือประเด็นคือด้วยความว่าคอนเซปต์ของเกมมันเราสามารถไปค่อยๆอัพดาวได้แหละนะครับก็ยังมีอะไรที่เรียกว่าเป็นข้อดีบ้างแหละนะครับทุกคนนะเป็นแสงปลายอุโมงค์นะครับสำหรับเกมนี้นะฮะก็เรียบร้อยไปนะครับได้ทั้งสองตัวเลยนะครับก็คงจะได้ดู showcase ทั้งสองตัวแน่นอนนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับวันนี้นะครับใครที่จะเปิดตู้นี้นะครับขอให้โชคดีนะครับเปิดได้ดังใจหวังนะครับใครที่ยังไม่ได้ก็สู้ๆนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ